ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นและมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับเราเหมือนกันถ้าเราอยู่บนท้องถนนนะคะพาไปดูรถบรรทุกพ่วงคันหนึ่งค่ะขับมาอยู่ดีๆคุณผู้ชมอยู่ๆก็สไลด์พลิกตะแคงไปแบบนี้เลยนะคะพนักงานปั๊มน้ำมันที่อยู่แถวๆจุดเกิดเหตุเนี่ยต้องรีบเข้ามาช่วยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต่อไปนี้กันค่ะ
ควันฟุ้งเลยฮะและที่สำคัญนี่เด็กปั๊มวิ่งไปแล้วและที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมฮะเดชะบุญจริงๆมาพลิกคว่ำอยู่หน้าปั๊มอ่ะ
โอ้โห นี่ ถูกต้องค่ะคือสังเกตว่าฝุ่นตลบอบอวนเลยนะคะรถบรรทุกพ่วง
โอ้
ยี่สิบสอง ล้อคันนี้เนี่ยเรียกว่าบรรทุกกากมันมาเต็มคันรถก็หนักด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะแต่พอมาถึงหน้าปั๊มเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตมุมขวาเมื่อสักครู่ใช่ไหมพอมาถึงปุ๊บอยู่ๆสไลด์ตะแคงซ้ายเอียงไปทั้งคันแบบนี้ค่ะพนักงานปั๊มเห็นปุ๊บนี่พากันไปตามเพื่อนวิ่งมาช่วยเหลือกันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มก๊าซอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคนขับรถเนี่ยเล่าแบบนี้ผมนะกำลังจะขับรถมุ่งหน้าเข้าบางปะกงแล้วมีรถกระบะพุ่งออกมาจากปั๊มมาตัดหน้าก็เลยต้องหักหลบจนรถเสียหลักพลิกคว่ำ ตำรวจในพื้นที่สภ.แสนภูดาษก็เลยไปไล่ดูวงจรปิดปรากฏว่าก็ไม่เห็นมีนะไหนรถกระบะที่คุณพี่บอกว่าออกจากปั๊มเนี่ยไม่มีสักคันเลยค่ะก็เลยนำตัวคนขับไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเอ้าก็ไม่เมาอีก
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยคาดการณ์กันว่าหรือคนขับจะหลับในก็เป็นไปได้ค่ะ